แล้วบางคนก็บอกว่าเรามีเพศสัมพันธ์มาได้สักพักใหญ่แล้วนะ แล้วก็ขาดหายไปไม่ได้มีเพศสัมพันธ์เนี่ย แต่ทำไมยังมีตุ่มขึ้นที่อวัยวะเพศ แล้วเราก็สงสัยว่าเราอาจจะติดเชื้อแบคทีเรียธรรมดาก็ได้ ไม่ใช่โรคร้ายแรงหรืออันตรายอะไร ลักษณะของตุ่มเนี่ยคล้ายสิวมากๆเลย บีบออกแล้วมีหนองไหลออกมา แล้วก็มีอาการเจ็บๆแสบๆคันบ้าง เป็นแล้วเนี่ยจะอันตรายไหม รู้สึกไม่สบายใจจังเลย จะรักษาอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผมบอสรัฐพลนะครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของตุ่มที่เกิดขึ้นในบริเวณอวัยวะเพศของเราเนี่ย หลังจากที่มีเพศสัมพันธ์แล้วนะ บางคนก็อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์ไปแล้ว สิบ วัน ยี่สิบ วัน หรือ หนึ่ง เดือน ลักษณะของตุ่มเนี่ยก็จะคล้ายสิวนะครับ บางคนก็บีบไม่ออก บางคนก็บีบออกนะครับ และมีหนองไหลออกมา บางคนเนี่ยลักษณะตุ่มเนี่ยก็จะใสๆ หรือมีสีขุ่นอยู่ข้างใน รู้สึกเจ็บๆแสบๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าลักษณะของตุ่มแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน และลักษณะของตุ่มแต่ละคนเนี่ยถ้ามองแบบผิวเผินเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย บางคนก็บอกว่าเออมีตุ่มสีคล้ำ หรืออาจจะเป็นสีชมพู หรืออาจจะเป็นสีเหลือง และแน่นอนนะครับวันนี้ผมจะมาพูดคุยถึงหัวข้อที่ได้ติดค้างกันเอาไว้นะครับในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือคลิปตุ่มที่เกิดขึ้นในอวัยวะเพศเกิดขึ้นมาได้ยังไง ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ ซึ่งแน่นอนว่าคลิปนั้นเนี่ยผมได้พูดออกไปแล้ว และเราก็ติดค้างกันไว้ก็คือหัวข้อที่ว่าแล้วตุ่มที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์ล่ะ เป็นตุ่มอะไร โรคอะไร จะอันตรายไหม มีวิธีรักษาอย่างไร วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยในหัวข้อนี้กัน ผมก็ได้หยิบข้อมูลทั้ง ห้า ตุ่มนะครับขึ้นมา ตุ่มที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ คือตุ่มที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตุ่มลักษณะที่หนึ่งกันเลย ที่ได้รับการติดเชื้อมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของหูดนะครับ หูดเนี่ยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ อันดับต้นๆของโลกเลย และแน่นอนนะครับ ผมก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของหูดออกไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุอาการนะครับ วิธีรักษามีหมดเลยนะครับในช่องนี้ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าหูดเนี่ยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ ที่เกิดจากเชื้อ Human Papilloma Virus นะครับ หรือตัวย่อก็คือ เอช พี วี ลักษณะของตุ่มเนี่ยจะเป็นเนื้องอกออกมา และอาจจะมีสีชมพูหรือสีเนื้อก็ได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ วิธีรักษาหูดที่มีขนาดเล็กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะรักษาง่ายกว่าหูดที่มีขนาดใหญ่นะฮะ แล้วถ้าหูดเนี่ยมีลักษณะใหญ่ขึ้นนะครับ จะเหมือนหงอนไก่หรือดอกกระหล่ำได้เลย วิธีรักษานะครับก็ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ ในรูปตัว ไอ บนด้านขวามือ วิธีรักษาก็จะมีทั้งเริ่มตั้งแต่การใช้ยาทา แล้วถ้าหากใช้ยาทาไปแล้วเนี่ยช่วงประมาณหนึ่งแล้วไม่ได้ผล แพทย์ก็อาจจะพิจารณานะครับว่าหูดแบบนี้จะต้องได้รับการจี้อ่าก็จะเป็นจี้เย็นจี้ไฟฟ้า หรืออาจจะเป็นวิธีการผ่าตัดด้วยใบมีดก็ได้นะครับ แต่ละวิธีรักษาของหูดหงอนไก่เนี่ยก็จะมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้มากน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวิธีรักษาที่ใช้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตุ่มลักษณะที่สองนะครับนั่นก็คือโรคเริมหรือตุ่มเริมนั่นเองเริมเนี่ยจะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นกัน เริ่มต้นเนี่ยเริ่มด้วยจากการที่เป็นตุ่มน้ำใสๆนะครับจะอยู่กันเป็นกลุ่มหรือจะมีหลายตุ่มใกล้ๆกัน ลักษณะของตุ่มเนี่ยจะเป็นน้ำใสๆอยู่ข้างใน ซึ่งจะมีอาการเจ็บๆแสบๆต่อมาเนี่ยที่เป็นน้ำใสๆข้างในเนี่ยก็จะกลายเป็นสีขุ่น แล้วทีเนี้ยตุ่มนั้นก็จะแตกออกนะครับตกสะเก็ดลงแล้วก็หายไป อันนี้คือโรคเริมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตุ่มที่สามนะครับนั่นคือซิฟิลิสนะครับซิฟิลิสเนี่ยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โรคนี้เนี่ยจะมีสี่ระยะนะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะแผลตื้นๆผิวเรียบสะอาดไม่เจ็บเขาเรียกว่าแผลริมแข็งซึ่งแผลริมแข็งเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่ได้รับเชื้อมาแล้ว สิบถึงเก้าสิบ วันเลยนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยบางคนเนี่ยก็อาจจะได้รับเชื้อมาแล้ว สิบ วันก็มีแผลนี้ขึ้นมาเลยแต่บางคนอาจจะเกิดขึ้นในวันที่ เก้าสิบ หรือ สาม เดือนผ่านไปหลังจากที่ได้รับเชื้อมาแล้วก็ได้จึงเป็นที่มาที่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะของตุ่มเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วบางคนก็บอกว่าเรามีเพศสัมพันธ์มาได้สักพักใหญ่แล้วนะแล้วก็ขาดหายไปไม่ได้มีเพศสัมพันธ์เนี่ยแต่ทำไมยังมีตุ่มขึ้นที่อวัยวะเพศแล้วเราก็สงสัยว่าเราอาจจะติดเชื้อแบคทีเรียธรรมดาก็ได้ไม่ใช่โรคร้ายแรงหรืออันตรายอะไรซึ่งแน่นอนว่าที่เราเข้าใจนะครับมันอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปอย่างซิฟิลิสโรคนี้นะครับก็คือเกิดขึ้นหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์ไปแล้วนะครับเก้าสิบวันหรือสามเดือนเนี่ยก็มาออกอาการก็ได้เพราะว่าแต่ละโรคแต่ละอาการเนี่ยมันจะมีระยะเวลาฟักตัวที่แตกต่างกันออกไปอาจจะมีระยะเวลา สิบ วัน ยี่สิบ วัน หรือ สามสิบ วันก็ได้ถึงจะแสดงอาการออกมาและนี่แหละครับก็คือเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องพบแพทย์เพราะว่าบางโรคเนี่ยหากปล่อยไว้แล้วสันนิษฐานเอาเองเนี่ยถ้าเราเป็นโรคที่มันร้ายแรงแล้วนำไปแพร่เชื้อเนี่ยส่งผลกระทบมากเลยและนี่ก็คือลักษณะตุ่มที่สามนะครับก็คือซิฟิลิสนะฮะ ต่อมาก็คือจะเป็นแผลริมอ่อน แผลริมอ่อนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แผลริมอ่อนก็คือเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นกัน ลักษณะของแผลนะครับจะมีขอบไม่แข็งไม่เรียบ จะมีอาการเจ็บเมื่อเราเป็น ก็คือแผลเนี่ยจะมีอาการแฉะนั่นเองเมื่อเป็นแล้ว และบางรายเนี่ยจะลามออกมาตรงขาหนีบโตนะครับ แล้วก็มีน้ำหนองไหลออกมาด้วย แบบเนี้ยก็อันตรายนะครับ และนี่นะครับก็คือจะเป็นแผลริมอ่อนนั่นเอง ต่อไปลักษณะของตุ่มที่ห้านะครับก็คือเรื่องของหูดข้าวสุกนะฮะหูดข้าวสุกเนี่ยก็เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นกันถ้าเราเนี่ยไปสัมผัสโดนหูดข้าวสุกเนี่ยสามารถติดต่อกันได้เลยในผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะพบในที่อวัยวะเพศแล้วก็สามารถพบในเด็กด้วยนะครับแต่เด็กเนี่ยจะสามารถพบได้ทั่วร่างกายเลยไม่ว่าจะเป็นข้อพับตรงแขนหรือขาเนี่ยสามารถพบเจอได้นะครับหูดข้าวสุกแผลอาจจะเป็นตุ่มเล็กๆนะครับลักษณะของตุ่มจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็อาจจะมีสารสีขาวอยู่ข้างในนะครับคล้ายหัวสิวเลยและนี่ก็คือที่มาของคำว่าเป็นตุ่มที่อวัยวะเพศลักษณะเหมือนสิวหูดข้าวสุกเนี่ยจะคล้ายสิวมากๆเลยนะฮะทั้งหมดนี้นะครับทั้งห้าตุ่มเนี่ยที่ผมได้พูดไปเนี่ยจะเป็นตุ่มที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหูดหงอนไก่โรคเริมไม่ว่าจะเป็นซิฟิลิสแล้วก็แผลริมอ่อนนะครับแผลเนี่ยจะแฉะมีอาการเจ็บด้วยแล้วก็ตุ่มที่ห้าก็คือหูดข้าวสุกนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือจะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่นเอง และทั้งห้าตุ่มเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายหากเราไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องถามว่าสามารถซื้อยามากินเองได้ไหมหรือสามารถรักษาเองได้หรือเปล่าที่ผมอาจจะไม่ได้พูดในเรื่องของวิธีการรักษาเนี่ยอันนั้นจะเป็นหน้าที่ของแพทย์เลยแพทย์จะประเมินดูว่าลักษณะของตุ่มแบบนี้จะต้องใช้วิธีการรักษาแบบไหนถึงจะเหมาะกับตัวเราด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าเป็นตุ่มลักษณะที่ผมได้พูดไปแนะนำว่าให้พบแพทย์โดยทันทีนะครับหากเราไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องนะครับอนาคตเนี่ยทำให้ตุ่มนั้นนะมันกลายพันธุ์นะครับกลายเป็นขั้นรุนแรงอันตรายและอาจจะส่งผลทำให้มีอาการเจ็บมากขึ้นรักษายากมากขึ้นเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เสียเวลาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วหากเราไม่อยากปล่อยให้มันส่งผลร้ายแรงข้างหน้าหรือเกิดความเสี่ยงเหล่านี้นะครับก็แนะนำนะครับให้รีบพบแพทย์ทันทีจะเป็นการดีที่สุดนะครับและเนื้อหาทั้งหมดที่ผมได้พูดนะครับหากใครมีข้อสงสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลหรือมีลักษณะตุ่มนอกเหนือจากที่ผมได้พูดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยนะครับได้ที่ใต้คลิปเลยมาแชร์มาแบ่งปันกันก็ได้นะครับหรือถ้าใครต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกตุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นหูดหงอนไก่หูดข้าวสุกหนองในไม่ว่าจะเป็นสาเหตุอาการต่างๆพร้อมวิธีรักษาเนี่ยผมได้ทำไว้ในช่องนี้แล้วสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้หรือใต้คลิปจะใส่รายละเอียดต่างๆสามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะครับโอเคครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้แจ้งเตือนเวลาผมได้อัพคลิปใหม่ลงไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ